สวัสดีครับอยู่กับเรานะครับในช่องสิริมงคลเอลิเฟนนะครับ ก็ นี้นะครับ มาดึกหน่อยนะครับ เนื่องจากที่ เราเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับเพิ่งเสร็จธุระนะครับทำงาน ทำชุดช้างด้วยนะครับ ก็ อาบน้ำพักผ่อนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 ทุ่มนะครับ นี่ครับ 5 ทุ่ม พอดีว่าเราอาบน้ำเสร็จนะครับ เราเดินออกไปส่องดูช้างนะครับ ก็ ยังอยู่กับที่นะครับปกตินะครับ แต่ก็คือ วันนี้นอนเร็วมากนะครับพี่มงคลนะครับ ทิ้งตัวนอนราบลงเลยนะครับ สงสัยจะเหนื่อยจากการที่ เมื่อเช้านะครับเราพาพี่มงคลนะครับ ไป ร่วมงานของโครงการนะครับ ที่วงเวียนพระครูประกรรมนะครับเป็น ถวายพระพรนะครับ ก็เดินไประยะทางประมาณ 2-3 กิโลได้นะครับแต่เราเดินลัดเอานะครับเดินลัดป่าไป ก็เสร็จแต่เช้านะครับ บวกกับที่ได้กินอาหารเยอะนะครับวันนี้ ได้กินอิ่มนะครับก็เลย ง่วงนะครับ ก็เลย วันนี้ คิด แม่ๆบางคนนะครับสงสัยว่า ช้างนี่เขานอนยังไงนะครับก็เลย มาถ่ายให้รับชมนะครับว่า ช้างนี่เขานอนราบพื้นหรือยืนนอน หรือเขานอนยังไงนะครับก็ มาถ่ายให้แม่ๆได้รับชมนะครับเพราะว่า แม่ FC บางคนเขาไม่รู้นะครับว่าช้างเขานอนยังไงนะครับไม่เคยเห็นนะครับส่วนน้อยนะครับที่ช้างเขาจะ นอนให้เห็นนะครับ ก็ พอดีได้โอกาสนะครับก็เลยมาทำคลิปนะครับ ให้แม่ๆ FC นะครับได้รับชมนะครับว่า ช้างนอนนี่เขาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยนะครับ ไปกันเลยครับ เอาซะ พ่อใหญ่ได้นอนไหมนี่ กินหญ้าหมดดีมากครับ ก็หลังจากเมื่อคืนถ่ายให้ชมนะครับ พี่มงคลกับเจ้าบารมีครับ นอนครับ เอาไปกองหญ้ามัดหนึ่ง ก็จะทำงานเสร็จเดี๋ยวเราจะโยนให้กินนะครับ <coughs> น่าจะนอนอยู่นะครับพ่อใหญ่ นี่ครับ ฝั่งทางด้านนี้ครับ โอ้ นอนอยู่นะครับ สายตาแบบนี้ โอ้ นี่ มาดูคนนอนไม่สนโลกครับ ขอบคุณครับ โอ้ กินหญ้าหมดดีมากเลยนะครับนี่ ดูครับ ขออีกแล้ว อ้าปากรอเลย ตาหวานก่อน ตาหวาน ตาหวานยังไง ตาหวาน ไม่ใช่ ตาหวาน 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 ตาหวานก่อน ดู หิวแรง หิวแรง ไอ้ ดู อะไรแบบนี้นี่ รู้แล้ว รู้แล้ว กินเก่งมากนะครับนี่ นี่นะ ดูกินสิ ทำหน้าอีก เดี๋ยวขอตัวเก็บมูลนะครับ ทำความสะอาดนะครับ หลักพ่อใหญ่กับพี่มงคลก่อนนะครับ ไปกันเลยครับ หลังจากทำความสะอาดหลักเสร็จนะครับ ก็ให้น้ำครับ ก็โยนหญ้าครับ ดู ท้องป่องเลยแต่ละเชือก ตอนกลางคืนกินหญ้าดีมากครับ ก็จะมีมูลนะครับ เศษขยะน้อยๆ นะครับ นี่เป็นของพี่สิริมงคลนะครับ ของผู้ใหญ่อยู่นี่ ผู้ใหญ่ได้กินแล้ว อ้าว ถอย ยังจะแย่งของลูกหลานกินอีก ให้เยอะกว่าเขาแล้วผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่นี่จะให้กินเยอะกว่าวัยรุ่นครับ ให้กินเยอะกว่า โยนพร้อมกันเลยครับ แต่จำนวนจะเยอะกว่าของวัยรุ่นนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าผู้ใหญ่แกอายุเยอะแล้วนะครับ วัยรุ่นเราอ้วนมากไม่ได้นะครับ หอบลง หอบ หอบลงดิ ไปเอา ก็ทำความสะอาดหลักเสร็จแล้วนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ ของบ้าน 20 หลังเรานะครับ วัยรุ่น วัยรุ่น ส่วนเจ้าบารมีลุงจำพวกก็พาอาบน้ำนะครับ น่าจะฝึกแต่เช้านะครับ ก็หลังจากที่เก็บมูลนะครับ โยนหญ้าเสร็จก็จะไปกินข้าวนะครับ กินข้าวแล้วก็จะได้ทำงานต่อนะครับ เพราะว่าถ้าเลยเวลาแล้วมันจะไม่หิวนะครับ ก็เลยฝากแม่ๆ นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องสิริมงคลเอลิเฟนต์ด้วยนะครับ ต้องขอตัวกล่าวคำว่าขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับเร็ว เสียง มา ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย